เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota Corona ครับ ราคาเบาๆ 38,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกๆกันไปเลยครับ Corona Exsior เครื่อง 1,600 ซีซี ปี 38 นะครับ 2538 ระบบไฟฟ้าครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า ตัวรถนะครับ สวยงาม บอดี้สวยๆ ไม่มีชนหนัก กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สีสันภายนอกเงางามตามรูปนี้เลยนะครับ ข้างในก็สะอาดสุดๆไปเลยครับ รถใช้งาน 2 ระบบครับ คันนี้ใช้ทั้งน้ำมันและ LPG นะครับ แก๊สนะครับ เป็นแก๊สระบบหัวฉีดครับ วิ่งดีประหยัดน้ำมัน เครื่องดีนะครับ มีจอถอยให้ด้วย 38,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ ผู้ขายบอกขอราคานี้เลยนะครับ ไม่ลดแล้วนะครับ ราคานี้ก็ลดให้แล้วนะครับ ถูกมากเลยครับ ราคานี้นะครับสนใจก็ติดต่อขายโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หลังคาเรียบๆเลยนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก มีจอถอยให้ด้วย เครื่อง 4A นะครับ 1,600 ซีซี ห้องเครื่องสวยๆครับคานหน้าเรียบๆ ไม่มีรอยชนหนักเช่นกัน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเกียร์ธรรมดา เบาะสภาพดีครับ ไม่ขาดไม่โทรม ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับ คุ้มค่าน่าใช้ 38,000 บาทเท่านั้นนะครับ กันแดดกันฝนดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เยอะครับ ท่านใดสนใจก็นัดหมายกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เพราะทั้งเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ